จากวิกฤตขยะที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหนึ่งในหลายสาเหตุที่ทำให้เมืองเชียงใหม่ตกอยู่ในอาการป่วยพลเมืองจากกลุ่มต่างๆจึงผนึกกำลังในนามภาคีแก้ไขปัญหาขยะ หนึ่งในภาคีรักษาอาการป่วยของเมืองในด้านต่างๆทั้งภาควิชาการอย่างสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมูลนิธิสถาบันพัฒนาเมืองเชียงใหม่ที่ออกชักชวนให้ความรู้องค์กรหน่วยงานต่างๆควบคู่กับการรณรงค์ลดปริมาณขยะจากการต่างๆของเมืองฝั่งตะวันออก รวมถึงงานวิจัยทดลองสร้างบ้านดินจากเศษวัสดุเหลือใช้ ในส่วนภาครัฐอย่างเทศบาลนครเชียงใหม่ก็มุ่งจัดการขยะแบบครบวงจร ในปฏิบัติการครั้งนี้ได้เติมเต็มจัดการขยะอันตรายและขยะใบไม้โดยนำกลับมาทำปุ๋ยใช้ในเทศบาลและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆขณะที่ภาคเอกชนอย่าง Big Bin Project ก็มุ่งจัดการขยะตามงานอีเวนต์และพื้นที่สาธารณะของเมืองรวมถึงโครงการขยะสะสมแต้มเพื่อจูงใจให้เกิดการจัดการขยะตั้งแต่ในบ้าน ขณะที่ภาคประชาชนอย่างพี่น้องกลุ่มคนไร้บ้านก็เข้าร่วมเป็นผู้จัดการสถานีรับซื้อและคัดแยกขยะทำให้เกิดรายได้เสริมขณะเดียวกันก็ร่วมลดปริมาณขยะให้กับเมืองไปด้วย ระยะเวลา3 เดือนแรกสามารถลดปริมาณขยะไปได้มากพอสมควรพร้อมๆกับเกิดพลเมืองแนวร่วมกลุ่มต่างๆเข้ามาช่วยในปฏิบัติการครั้งนี้กันมากขึ้น
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการปฏิบัติการเปลี่ยนเมือง รายการเราอยากจะชวนคุณผู้ชมนะฮะมาช่วยกันคิดเพื่อร่วมกันซ่อมและสร้างเมืองของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ในสัปดาห์ที่แล้วครับเราได้นำเสนอภาพของการร่วมมือร่วมใจกันของชาวเชียงใหม่ ในการแก้ไขปัญหาขยะที่เป็นปัญหาใหญ่ และเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน ในสัปดาห์นี้นะครับเรามีเมืองต้นแบบที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ทั้งในระดับอบต ระดับเทศบาลตำบล เทศบาลนคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมืองเหล่านั้นสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านี้มาได้ยังไง รวมถึงมีวิธีการอย่างไร และในวันนี้ เขาเป็นยังไงกันบ้าง เอาละฮะในวันนี้นะครับ เช่นเคยเรามีแขกรับเชิญ2ท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราครับ
การคิดในเชิงของการลงทุน นะครับว่าวิธีการไหนเนี่ยนะครับจะเป็นการลงทุนที่ ผมอยากจะใช้คำว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพนันท์ ตาปนานนท์อาจารย์ประจำภาควิชาการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ขยะจริงๆแล้วเป็นวิกฤตหรือเป็นโอกาสของเมือง นะครับบางครั้งเราก็สงสัยเหมือนกันว่า เรามองมันอย่างอยากได้หรือเรารังเกียจมัน
นายกสมชายจริยะเจริญนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แล้วตอนนี้นะครับแขกรับเชิญก็มาอยู่กับเราทั้งสองท่านแล้วท่านอาจารย์นพนันท์แล้วก็นายกสมชายสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะคือเราได้พูดถึงปัญหาขยะมีเรื่องของการแก้ไขด้วยจากภาคีจากส่วนต่างๆรวมถึงชาวเชียงใหม่เองคือเราก็เห็นวิธีการที่ใช้หลากหลายวิธีแต่ว่าจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการลดปริมาณของขยะ ครับและอย่างตอนนี้ที่เมืองแกลงเป็นยังไงบ้างครับนายกสมชายขยะเยอะขนาดไหนครับ
ครับสำหรับที่เทศบาลตำบลเมืองแกลง
ครับ
นะฮะก็ เรายังมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1กิโลกรัมต่อคนต่อวันอยู่
โอ้ยก็น้อยกว่าเชียงใหม่เท่าครึ่งเลยเชียงใหม่นี่2.5
ครับ
กิโล
ครับ
ต่อคนต่อวันครับ
เพราะว่าของเราไม่ใช่พื้นที่ท่องเที่ยวเป็นเป้าหมายหลักเทศบาลเรา ทำเกี่ยวกับเรื่องขยะเนี่ย มันก็คงจะมีสาเหตุหลักๆอยู่ก็คือว่า หนึ่งนะครับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาโดยการผลิตเนี่ยจริงๆแล้วการผลิตก็คือการทำลายไปด้วย เราเอาทรัพยากรของโลกมาใช้ เพื่อผลิตสำหรับเราในวันนี้วันหน้าจะเหลืออะไร นะครับสองก็คือว่าทุกๆ1กิโลกรัมมันคือภาระค่าใช้จ่ายของเม็ดเงินงบประมาณซึ่งมาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับเพราะนั้น ถ้าหากว่าดูภาพรวมของ ทั้งประเทศเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยมีประมาณ 44,000 ตัน เนี่ยนะครับวันหนึ่งถ้ากิโลละบาทเนี่ยนะครับสำหรับเมืองโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับวันหนึ่งเราจะต้องเสียงบประมาณวันหนึ่ง40
ครับ
กว่าล้านเพื่อการจัดการขยะ
ไม่ทราบว่านายกสมชายทำมานานขนาดไหนแล้วครับในเรื่องของการบริหารจัดการขยะที่เมืองแกลง
อยู่ที่ประมาณ10 ปีนะครับเริ่มต้นจากความสงสัยแล้วก็ความไม่เข้าใจนำมาสู่การไม่ยอมจำนนกับมัน
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับสงสัยแล้วไม่เข้าใจเริ่มจากสงสัยก่อนสงสัยอะไรก่อนนะครับ
ครับ สงสัยว่าทำไมมันมีกระบวนการอยู่แค่ ขนขยะจากที่หนึ่งไปพักปัญหาเอาไว้ชั่วคราวเท่านั้นเอง
อ๋อ ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็สงสัยว่าทำไมเราจึงจะต้องเสียงบประมาณกิโลละบาทเนี่ยไปอย่างไร้ประโยชน์แล้วก็สงสัยว่าทำไมมีใครเข้ามากำหนดให้เราจะต้อง ขนไปทิ้งอย่างเดียวหรือขนแล้วระหว่างทางเราทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า นะครับเพราะนั้น กระบวนการในการพิจารณาซากอสุภะทั้งหลายหรือเรียกว่าขยะเนี่ยนะครับเราก็เริ่มต้นจากการศึกษาเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยน
ครับ
ประสบการณ์แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ครับผมว่าที่จริงแกลงเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างท่านนายกเองท่านก็บอกว่า ถ้าคิดตามวิธีการปกติเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่แก้ปัญหาได้ แล้วผมว่าตอนนี้เนี่ยผมว่ามันการเปลี่ยนวิธีการเนี่ยคือการเปลี่ยนวิธีคิด
ครับ
นะครับผมว่าตรงนี้มันคืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาทั้งหมดก็ได้ครับ
เพื่อให้คุณได้เห็นภาพที่เมื่อกี้นี้ท่านนายกสมชายได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วถึงวิธีการในการบริหารจัดการกับขยะ แต่ว่าไม่ได้มีแต่เฉพาะแค่เมืองแกลงอย่างเดียวนะครับ เรายังมีต้นแบบของเมืองที่มีการบริหารจัดการกับขยะอย่างได้ประสิทธิภาพอีก 2 เมือง รวมทั้งหมดเป็น 3 เมือง เราแบ่งนะครับตามขนาดความหนาแน่นของประชากรแล้วก็ขนาดของพื้นที่ มีความน่าสนใจมากมายเลยครับ เกิดขึ้นกับสารคดีของเรา อยากจะให้คุณได้ชม แล้วก็นำไปคิดต่อยอดตาม เชิญชมนะครับ
วิกฤตปัญหาขยะถือเป็นปัญหาอันดับต้นๆของเมืองไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะเมืองใหญ่หรือเมืองท่องเที่ยว มหานครแห่งล้านนาอย่างเมืองเชียงใหม่ พื้นที่ทดลองแก้ไขปัญหาเมืองด้านต่างๆของทางรายการ โดยความร่วมมือของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และพลเมืองชาวเชียงใหม่จากทุกภาคส่วนผนึกกำลังเพื่อรักษาอาการป่วยของเมือง หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เมืองแห่งนี้ตกอยู่ในอาการป่วย ก็คือปัญหาขยะที่ถือเป็นปัญหาใหญ่และเรื้อรังมานาน ซึ่งวันนี้ภาคีแก้ไขปัญหาขยะต่างมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้สำเร็จครอบคลุมพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ขณะที่ภารกิจแก้ไขปัญหาขยะของภาคีแก้ไขปัญหาขยะดำเนินอยู่นั้น หลายเมืองในประเทศที่เคยประสบปัญหาขยะ วันนี้หลายเมืองข้ามผ่านมาได้แล้ว ทั้งระดับองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล และเทศบาลนคร ก็เกิดองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน เป็นต้นแบบของเมืองจัดการขยะ แหล่งศึกษาเรียนรู้การแก้ไขปัญหาขยะที่เป็นไปตามบริบทพื้นที่ ทั้งขนาดของเมืองจำนวนประชากร ปริมาณและชนิดของขยะในเมืองนั้นๆ ในระดับองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นอีกเมืองที่มีการบริหารจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของชาวบ้านในชุมชน และเมืองอื่นๆ ทั้งในเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียง อบต.ดอนแก้ว มีจำนวนประชากรประมาณ 14,562 คน แบ่งเขตการปกครองเป็น 10 หมู่บ้าน พื้นที่จัดเก็บขยะมูลฝอย 8 ตารางกิโลเมตร ปริมาณขยะ 7.3 ตันต่อวัน หรือ 2,190 ตันต่อปี เฉลี่ย 1 คนผลิตขยะ 0.5 กิโลกรัมต่อวัน
เราจะทำอย่างไรให้คนเราทุกคนช่วยกันกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทาง แต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือจะทำอย่างไรให้คนที่ต้นทางหันมาใช้แนวคิดนี้ ก็ใช้กระบวนการสร้างจิตสำนึก และการ กระตุ้นการสร้างความตระหนักให้เขา คือถ้าทำอะไรก็ตามที่ทำกับชาวบ้านแล้วทำเรื่องยุ่งยากซับซ้อนเนี่ย มันจะทำไม่ประสบผลสำเร็จ เราต้องเอาสิ่งที่เขาง่ายๆแล้วทำได้ในวิถีชีวิตเขา เขาบอกว่าเขาจะช่วยคัดแยกขยะเป็นสิ่งที่เราต้องการ คัดแยกขยะเปียกขยะแห้งขยะอันตราย ทีนี้ล่ะต้องเป็นหน้าที่ของอบต.อบต.บอกว่าเอาไม่เป็นไรขยะที่เป็นขยะเปียกขยะที่มันเน่าได้ เขาบอกขยะที่เน่าได้เนี่ยอบต.จะช่วย เรามีนักวิชาการเกษตร เขามีในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก เราก็ประสานงานกับส่วนเหล่านี้มาช่วยถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ ปุ๋ยหมักเขาก็ทำกัน3วิธีมาจากฐานเดิมที่เขาเคยทำอยู่ ฐานเดิมนั่นคืออย่างคนที่เขาเคยขุดหลุมฝังขยะ ตอนนี้ก็ยังขุดหลุมอยู่ แต่ไม่ใช่หลุมฝังขยะ แต่เป็นหลุมทำปุ๋ยหมัก บางบ้านนี่ไม่มีที่ดินไม่พอที่จะทำเป็นหลุม เขาก็จะขอทำเป็นถังซีเมนต์ ตรงนี้อบต.จะซื้อให้ เขาขอเอาไม้ไผ่มาสานเป็นเสวียน ซึ่งแต่ก่อนเป็นเสวียนชนไก่ เสวียนใส่ข้าวอะไรเงี้ย เขาก็เอาเป็นเสวียนมาล้อมรอบต้นไม้ก็ได้ ไม่ล้อมรอบก็ได้ ก็อยู่ในสวนเขา มีขยะแห้งอีกตัวหนึ่งจะแบ่งเป็น2อย่าง ขยะแห้งอัน ที่ขายได้กับขยะแห้งที่ขายไม่ได้ ที่ขายได้เนี่ย เป็นหน้าที่ของอบต.อีก อบต.สร้างกรงคัดแยกขยะให้อย่างที่เห็นอยู่ตรงข้างๆนะฮะกรงตรงเนี้ยแล้วก็สร้างให้เป็นจุดๆ ทุกคนก็เต็มจากบ้านตัวเองก็จะเอาไปใส่ที่ถัง
ตรงเป็นจุดคัดแยกขยะของหมู่บ้าน เป็นขวดแล้วก็เป็นกล่องพลาสติกนะคะสองอย่าง ถ้าเป็นขยะเปียกขยะแห้งทางในบ้านแล้วก็ไปคัดแยกได้ไปทิ้งเองค่ะ
อืม
จะมีกรงนี้ทุกที่ค่ะรอบหมู่บ้านเลยค่ะ
เลย
ถ้ามันเต็มเก็บเอาไว้ที่กรงขยะของหมู่บ้าน แล้วก็มีคนมารับซื้อไปขาย
ทุกเย็นวันอาทิตย์ก็จะมีกลุ่มอาสาสมัคร แล้วก็แจกรถเข็น เข็นเอาไม่ต้องใช้น้ำมัน <laughs> ได้ออกกำลังกายด้วยประหยัด แล้วเขาก็จะเข็นเก็บขยะจากกรงแล้วเอาไปไว้ที่ อาคารโรงพักขยะเขา ขยะที่ขายได้ตรงนี้ในตำบลของเราจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือเอาใส่กรงแล้วทุกคนเอารวมกันแล้วเอาไปขาย ขายแล้วเงินที่ได้เข้ามาเขาก็รวมกันเอาไว้เป็นกองกลางหมู่บ้าน ตรงนี้เราเรียกว่ากองทุนขยะหมู่บ้าน แนวทางหนึ่งก็คือธนาคารขยะ ทุกคนเอาขยะมาออกมาขายเดือนละครั้ง
วัดดอนแก้ว วันนี้เอาขยะมาขายได้106 บาทค่ะ
ปี 50 ก็เริ่มเปิดธนาคารค่ะ โดยเงินที่เข้าหุ้นของชุมชน 8,000 กว่าบาท แล้วก็เปิดธนาคารก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบ ซื้อมาขายไป รูปแบบที่ 2 ก็มีสถานที่เก็บสินค้าไว้ แล้วรวบรวมเอาไปขายค่ะ เอาไปขายแล้วก็เอาปันผลก็คือให้ สาธารณประโยชน์ 30% แล้วก็คณะกรรมการ 70%
ขยะของที่ในบ้านเจ้า แยกออกเป็นกระป๋องนมกระป๋องปลากับเพราะ เราเวลาเราทำกับข้าวของอย่างเราก็แยกซื้อมาก็แยกแยะเอาไว้เมื่อก่อนเนี่ยยังบอกว่าเอาไปขายตรงไหนเนาะเพราะมันเหี่ยเรี่ยราดเป็นของหมู่บ้านอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าหมู่บ้านนี่ประมาณสัก 90% บ่มีขยะอย่างเหี่ยเลยค่ะ พอเห็นก็เก็บมา รวบรวมไว้พอถึงเวลาก็เอามาขาย
วันนี้ได้เงินเท่าไหร่คะ
106 บาทค่ะ
ขยะที่ได้ที่เรามาขายในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีพลาสติก มีขวด แล้วก็กระดาษค่ะ เก็บสะสมจากข้างทางกับในวัดที่เขาเอามากินมาค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่าได้เงินไปสมทบทุนค่าอาหารการเรียนค่ะ
แต่ขยะแห้งขายไม่ได้ก็มีอีกอบต.ก็เลยต้องจัดการกับขยะที่ชาวบ้านจัดการไม่ได้ เป็นหน้าที่ของเราพวกกิ่งไม้ใบหญ้า เราก็หาทางออกให้ก็คือเราก็มีเครื่องย่อยกิ่งไม้ใบหญ้า แล้วเราเลยไปตั้งโรงงานทำปุ๋ยหมัก กลางของอบต.ขึ้นเอง ที่เราจะเอาพวกใบไม้ใบหญ้าหรือขยะที่บางบ้านบางที่เป็นหอพักเป็นอะไรไม่สามารถทำปุ๋ยหมักเองได้เอาส่งมาให้เราเราจะทำปุ๋ยหมัก ทุกวันนี้ปุ๋ยที่ใช้อย่างที่เห็นต้นไม้ใบหญ้าเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยเราใช้ปุ๋ยตรงนี้แล้วเราก็แจกประชาชนในตำบลของเราว่าใครอยากได้ปุ๋ยไปใช้เราแจกฟรีแต่ถ้าคนต่างถิ่นต่างตำบลเนี่ยเราขาย กิโลละ5 บาทเราวางวิสัยทัศน์เราว่า10 ปีตำบลดอนแก้วต้องเป็นตำบลสุขภาวะเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องขยะเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายเราตรงนี้
จากความตั้งใจจริงต่อการแก้ไขปัญหาขยะของอบต.ดอนแก้วร่วมกับพี่น้องตามหมู่บ้านต่างๆที่ดำเนินงานมาร่วมกว่า10 ปีทำให้อบต.แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้สำคัญด้านการจัดการขยะที่เน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องในพื้นที่โดยจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางรวมถึงเข้มแข็งด้วยการตั้งกองทุนและธนาคารขยะตามหมู่บ้านต่างๆดอกผลนอกจากจะเป็นรายได้ในครัวเรือนแล้วยังหมุนไปสู่สวัสดิการชุมชนส่งเสริมกิจกรรมสาธารณะด้านต่างๆของตำบล เทศบาลตำบลเมืองแกลง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง หนึ่งในเมืองต้นแบบด้านการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพระดับเทศบาลตำบล เทศบาลตำบลเมืองแกลงวันนี้คือเมืองสุขภาวะโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมที่มุ่งปกป้องรักษาดิน น้ำป่า และทุนทางวัฒนธรรมของเมือง มองการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างองค์รวม แต่ลงมือทำจากรายละเอียด คิดจากความพอดี และสิ่งที่พอมีของเมือง ปัจจุบันเทศบาลตำบลเมืองแกลงมีประชากรประมาณ 17,254 คน แบ่งเขตการปกครองเป็น 13 ชุมชน ปริมาณขยะ 20 ตันต่อวัน เฉลี่ย 1 คนผลิตขยะ 1 กิโลกรัมต่อวัน
เราก็คงมองด้วยการไม่ยอมรับระบบการจัดการขยะ ที่เราทำกันมาตั้งแต่สมัย สุขาภิบาลนะครับไปมากกว่าเห็นขยะเป็นขยะก็คือเราจะบอกว่าวัตถุทุกอย่างในโลกนี้มันก็คือการขุดการเจาะการสูบการดูดสิ่งที่อยู่ใต้โลกนี้ขึ้นมาใช้ทั้งนั้น เพราะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือนอกจากการทำให้บ้านเมืองสะอาดแล้วเนี่ย เราต้องใช้ ของทุกอย่างที่มันแปรรูปมาเป็นขยะอย่างคุ้มค่าที่สุดโลกก็เจ็บน้อยลง กระบวนการในการจัดการของเสียต่างๆก็เกิดขึ้นเช่นเราทำเขตปลอดถังขยะ ในเมืองนะครับ เรามีโครงการขยะแลกแต้มที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรณรงค์สร้างจิตสำนึก เรามีการใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า living machine ก็คือเครื่องจักรมีชีวิต อย่างเช่นจุลินทรีย์ที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นไปจนถึงสัตว์ใหญ่ๆอย่างวัว นะครับเรามีไส้เดือน มีฟาร์มไส้เดือนนะครับเรามี หมูหลุม เรามีแพะ เรามีเป็ดเรามีเครื่องมือที่ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊ก ก็ทำงานได้เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยในโซนบ้านเรือนที่มีประชากรอยู่หนาแน่นเนี่ยนะครับ เราเริ่มหันมาใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ลองดูสิครับเครื่องยนต์6ล้อแล้วเก็บทีละถุงทีละถุง ลากไม่เกินเกียร์1เกียร์2เนี่ยฮะ กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ ความว่องไวรวดเร็วเนี่ยแล้วก็การใช้น้ำมันเนี่ยลด ผิดกันเดือนหนึ่งเป็น100 ลิตรประหยัดลงนะครับ แล้วเราก็เลยต้องมาคิดว่า จริงๆแล้วใครเป็นคนกำหนดว่า วิธีการจัดเก็บขยะของประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีรถ6ล้อ ใช่ไหมครับเพราะนั้น มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดจากระดับพื้นที่ของเราเอง
เรารู้เวลาว่าพี่เขาจะมาใช่ไหมแล้วหนูจะออกไปข้างนอก ก็จะถังขยะมาตั้งไว้ให้เขา ค่ะแต่อย่างวันนี้คือมาโอเคอยู่แล้วก็ออกมาให้ บางทีก็เป็นเรื่องสนุกเลยนะเร็วๆเร็วๆลุงรถถังมาแล้ว เด็ก ๆ ก็จะวิ่งกันลูกชายที่บ้านอ่ะ ก็จะบอกเขาเร็วๆลุงมาแล้วเขาจะเอาวิ่งเอาถังขยะจากหลังบ้านมาหน้าบ้าน
เรารณรงค์สร้างจิตสำนึกเราก็ทำ แต่กระบวนการจัดการที่ปลายทางอย่างเช่นมีเครื่องมือระบบสายพานคัดแยกขยะที่ ฟิตสำหรับเมืองเราเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำเหมือนกัน เพราะว่าเรายังมั่นใจว่าต่อให้แยกคัดแยกอะไรยังไงแล้วเนี่ยนะครับ การที่มีขยะทุกชิ้นเนี่ยผ่านหน้าเราไปเนี่ยมันเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ เราสามารถจะหยิบฉวยเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันช่วยทำให้โลกเจ็บน้อยลงออกมาได้ สิ่งที่เราคัดแยกได้คือ organic waste หรือขยะอินทรีย์ขยะอินทรีย์คือขยะอะไรก็ได้ที่เน่าได้หรือมีความชื้น ของพวกนี้เราเชื่อว่ามีพลังงานแฝงอยู่ นะครับเราคัดแยกขยะรีไซเคิลทุกชนิดได้กระดาษโลหะพลาสติกอะไรต่างๆเราคัดแยกกล่องนมเราคัดแยกถุงพลาสติกหมวดใหญ่ๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สำหรับขยะอินทรีย์เนี่ยเมื่อมัน mix มากับขยะทุกชนิดเนี่ย เราจะไม่เอาไปเลี้ยงสัตว์ใหญ่ แต่เราอาจจะไปบดไปเลี้ยงไส้เดือน อาจจะไปทำปุ๋ยหมักได้ แต่ว่าสัตว์ใหญ่ๆที่เราใช้เป็นเครื่องมือกำจัดอยู่เนี่ยเราจะมีรถของเราต่างหากอีกคันหนึ่งซึ่งเราไปติดต่อกับร้านรวงต่างๆเอาไว้ที่เขามีปริมาณขยะอินทรีย์เยอะๆเนี่ยนะครับให้เขาแยกไว้แล้วเราจะมีสี่ล้อเล็กๆวิ่งไปเก็บ กระบวนการตรงนี้มันก็ยังมีเอาขยะอินทรีย์อีกส่วนหนึ่งนะไปหมักทำไบโอแก๊ส แม้กระทั่ง น้ำขยะที่อยู่ในรถขยะ นั่นก็คือน้ำที่สามารถผลิตไบโอแก๊สได้อย่างดี ปลายน้ำหลังจากรีดเอามีเทนออกมาแล้วเนี่ยเรายังขายแพงกว่าน้ำประปาอีก ในรูปของน้ำปุ๋ย จุลินทรีย์เนี่ยเราผลิตเพื่อเอาโดยการเอาผักผลไม้มาเป็นอาหารของมัน นะครับแล้วก็ แปรรูปมาเป็นในรูปของปุ๋ยหรือน้ำยาล้างพื้นสายพานคัดแยกขยะต่างๆเราไม่ใช้เคมี นะครับก็จะใช้น้ำจุลินทรีย์เนี่ยในการบำบัดในหมูหลุมบ้างอะไรบ้างสัตว์ที่ไม่มีขาอย่างไส้เดือนแปรรูปมาเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนกับปุ๋ยน้ำมูลไส้เดือน เป็ดเขาให้ไข่หมูก็ให้ปุ๋ยให้เนื้อไม้ตามทางเท้าบดให้ละเอียดก็ไปผสมกับพวก